เรียกว่าเป็น อี พี พิเศษเอาตังค์มารวมกันแล้วคิดว่าเราจะไปกินอะไรกันดีกว่าในซอยทองหล่อผลไม้พอไหม
ได้ หมูนี่ดีกว่า
อืม
เกากี้เป็นภาษาจีนโกจิเบอรี่เป็นภาษาอังกฤษ
เอาเหรอฮะ อ๋อพอดีที่บ้านมันไม่ได้เชียวฮะ
ภาษาอังกฤษได้ใช่ไหม
Yellow
ดัง อ่ะ
ไหนๆวันนี้พวกเราก็นัดกันแล้วเราคืนกำไรให้กับท่านผู้ชมดีกว่า
เรียกว่าเป็น อี พี พิเศษเพราะว่าเราถ่ายจากร้านซักเสร็จแล้วถ่ายเพิ่มอีก
เขาทำ
อี พี หนึ่งแล้วกัน
เขาทำอะไรวะ
ไม่รู้เขา
ฮะ
ทำอะไรพี่
กูหาร้านกินอยู่อ่ะ
อ๋อ
เอาจริงๆแล้วเรามายืนกันสามคนเราก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร
อืม
มึงมีตังค์เปล่าเหอะมึงชวนกูมาเนี่ย
ผมมียี่สิบห้าบาทอ่ะกินอะไรได้บ้าง
ทำอย่างกับกูพกตังค์เยอะร้อยสี่สิบห้าบาท
เอางี้พี่เอางี้เอาตังค์มารวมกันแล้วคิดว่าเราจะไปกินอะไรกันดีกว่า
เออ อ่ะ
ในซอยทองหล่อ
ได้ นี่กูมีเท่านี้
ไอ้เหี้ยนี่มีสองร้อยเก้าสิบแต่มันมีเยอะสุดเลยนะผมไปยี่สิบห้า
มึงอย่าไปบอกใครเขานะระดับกูอ่ะเก็บตังค์ไว้
ไอ้เหี้ยไม่นี่เปิดเปิดเป๋าตังค์มาบ้าเขาให้
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยกูมี save มี save แม่กูให้ใช้ตังค์ประหยัดกูเลยต้องยัดไว้ห้าร้อย
ห้าสิบหกสิบเอ็ดบาท
เดี๋ยวเราดูกับจำนวนเงินห้าร้อยหกสิบเอ็ดบาทเราจะกินอะไรได้บ้างในซอยทองหล่อนะฮะ
ครับ
ไป
เราเริ่มจากอันนี้ไหมหมูปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้งเฮียอ้วน
เออ เจอเจอพอดีมาหมูปิ้งเฮียอ้วน
เอางี้ด้วยงบประมาณเราแล้วผลไม้พอไหม
ผลไม้ผลไม้
มันมันไม้เท่าไหร่
ไม้ละ
ไม้
ไม้สิบสองบาท
เนื้อเอาอย่างนี้ไหมล่ะหมูไก่เนื้อผลไม้
เออโอเคโอเค
อ่ะ
มันจะได้หลากหลาย
ชิมชิม
โอเค
เสือร้องไห้วากิวหนึ่งไม้
อกไก่ซอสแดงหนึ่งครับ
แล้วก็เอา
หมูปิ้ง
หมูปิ้งหนึ่งไม้ ครับเท่าไหร่ครับ
ก็สามไม้ไงควาย
ถูก หกสิบห้าร้านแรกหกสิบห้าเหลือตังสี่ร้อยเก้าสิบหกบาท
หกสิบห้าบาท
เออเออ
เฮ้ยรอดรอด
นี่เปิดถึงกี่โมงอะครับ
ยี่สิบสี่
สามทุ่มแล้วถ้าก่อนเนี้ยถ้าไม่ใช่โควิดอะยี่สิบสี่ชั่วโมงมึงมาตอนเมาอะ
ร้าน ใช่
เอาละเดี๋ยวมันแห้งเกินไปผมชอบเปียกๆครับเอาแบบ water walk อะ
Water Walk คือ
น้ำเดิน
น้ำเดิน
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับจ่ายตังค์ยังมึง
ได้แล้วเอาเรือมาเซ
โอเคโอเค
เอามาชิมกันดีกว่า
อันนี้พี่ใหญ่เอาอันนี้เลยเผ็ดๆเอาลองไม่ต้องจิ้มก่อน
อันนี้ต้องจิ้มปะไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องหรอกเนื้อ เนื้ออันนี้มาละ
เฮ้ย อร่อย
อืมอันนี้คือดี
อืม ไก่ก็โอเคนะ
มึงอยากลองไหม
มา
เหมือนกันปะ
หมูนี่ดีกว่า
อืม
เนื้อดีอ่ะใช่ป่ะ
ไก่ก็อร่อยอร่อยเลยแหละเอาจริงแนะนำข้าวเหนียวทั้งสองก้อนอยู่เลยนี่ไม่ได้สั่งข้าวเหนียวเพราะผมเป็นคนกินข้าวเหนียวแล้วหลับเอา
อืม กินปุ๊บหลับเลยฮะ
หลับเลยจริงๆคือกูพูดมากแค่
ลองลองดูไหม อ่าร้านเรียกเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปชิมร้านอื่นกันต่อดีกว่า
ปะ
ไป
นี่นี่มึงดูเมนูเขาก่อนอันนี้เป็นร้านโปรดของผมเลยนะครับบุญตรงเกียรติข้าวมันไก่สิงคโปร์สองห่อหรือห่อเดียว
ห่อเดียวมาแบ่งกิน
พิเศษหรือธรรมดา
เอาพิเศษเลยก็ได้ครับ
พิเศษเลย
แบบสั้นหรือแบบยาว
แบบยาว
ดำด้านหรือดำเงา
ดำด้าน
หมดทุกแบบ
หมดทุกแบบ
เอาอีกเตี้ยเอ้ย เอาข้าวมันไก่พิเศษปกติพิเศษเท่าไหร่ครับ เอาผมเอาเก้าสิบได้ปะ หนึ่งห่อครับแบ่งเป็นสามจานได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
ขอบคุณนะครับแม่
ครับครับ
มีน้ำจิ้มไหมฮะ
มันมาเป็นละลอกละลอกเห็นไหมเนี่ยเขาลองด้วยที่ที่ผมบอก
ถั่วงอกถั่วงอก
เขาลองด้วยถั่วงอกมันอร่อยมาก
ใช่ใช่
เห็นไหมเห็นไหม
แล้วดูโอ้โหแล้วดูมันราดให้ผมนี่นะ ดูไอ้เหี้ยแม่งแล้วดูมันราดของตัวเองกูไม่น่าให้แม่งราดให้เลยกูแม่งพลาดไอ้สัตว์ซอสหรือซุป
กูอยากให้มึงดมจริงมึงลองดมมันอร่อย
อันนี้คือหนึ่งจานนะครับทางร้านเขาน่ารักมากเขาแบ่งมาให้เก้าสิบบาทพี่หมายถึงว่าหมดเนี่ยเก้าสิบบาท
อ่าก็คืออันนี้ที่เราคือกินอยู่คือเขาแยกให้มีเป็นหนึ่ง
หนึ่งจานอ่า
ใช่เขาแยกให้น้ำจิ้มอร่อยไหม
จาน
โอ้โห ลื่นเลยอะถ้าไม่ต้องเคี้ยว
อืม อืม สุดยอด
อร่อยไหมเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยดูว่าร้านต่อไปเราจะไปจบที่ร้านไหน
บ้าอะไรครับเนี่ย น้าอะไร
อร่อยครับเอาร้านนี้ไม่พี่เราอยากรู้ด้วยเพราะว่าในทองหล่อชาไข่มุกแก้วละยี่สิบบาทนี่แทบไม่เคยเห็น
อะไรอะไร
อ่ะไปไปแดกแดก
ไอ้ทันมึงอันไหนมึงอันนี้ดีกว่าแบบ
ฮะ
กูเอาไรๆอ่ะ
ไหลๆเนี่ย มันเริ่มต้นสิบเก้าบาทเองนะเว้ย
เออเอาเนี่ยผมเอา lemon honey soda
ผมเอาชานมไต้หวันครับแต่ใส่ไข่มุก
ชาแอปเปิลครับ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันไหนเอ่ย
ขอบคุณ
ผม
ขอบคุณครับอันไหน
ครับนี่ของปาร์ค
อันนี้
Double Milk Tea อยากฟังของพี่ไหมเวลาเจาะ แม่ครับ นี่ signature เขาเลย ใช่ไหม
จริงเหรอ
เออ มึงต้องดังให้เจาะ เหรอ อันนี้อันน่าโอเคไปลุยต่อ
ไอ้ไม่รู้เรื่องไอ้ไม่รู้เรื่องไอ้เดียวไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้หรอก ไปไปละขอบคุณมากครับพี่
เอาครับ
ขอบคุณครับ เฮ้ยนี่เดี๋ยวพาไปคาเฟ่แบบสไตล์ไหหลำแล้วกูพาไปเดี๋ยวแบบมึงยังงงเลยว่ามันมันมีร้านอยู่ในนี้ด้วยเหรอจะกินขนมขนมหน่อยนี่นี่ตามมานี่ตามมานี่
จริงเหรอ
อาโถพี่
เฮ้ย
นะ
จริงเหรอ
เท่ว่ะ
ไหนอ่ะ เอามาดิครับผม นี่แหละฮะ
เออเอาไหมเอาไหม
เฮ้ยงาดำอร่อย
เอาไหมอ่ะ
อ่าพุดดิ้งงาดำเอาหนึ่งถ้วย
หนึ่งถ้วย
แต่ว่าแบ่งใส่จานมาให้ผมสามจาน
ไม่ต้องแบ่งไม่ต้องแบ่งก็คือเอาเอาเป็นเอาเป็นจานรองอ่ะแล้วก็ตักตักชิมเอา
ไม่ต้องแบ่งละ อ่า
อ๋อ
อ่าอ่าได้
เราจะมึง
ตักตักแบ่งเอง
เอออ่า
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท
อืม
ติ้งนอง เขาไม่รับเงิน
ฮะ
เขาดูเขาเขาไม่รับเงิน
จริงเหรอ
อ้าวดูดิ
เอาเข้าทางไหนวะ
ไม่ อ๋อทางนี้ทางนี้
ทางนู้นทางนู้นมึงอ่ะหาอีกแล้ว อ่ามาดิ
นั่งไหมนั่งกันตรงนี้ไหม
เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
เออ
เอออ่ะลองนะอืมรู้ไหมรสชาติเหมือนอะไร
เหมือนอะไรพี่
เหมือนเขากินถั่วแปบอะ ลองดีนะรสชาติเป็นไง ถั่วแปบรู้จักถั่วแปบไหมเจ็บแปบขึ้นมาทันที อกหักใช่ไหมแบบนี้แดนแดน
อ่ะผมก็ต้องเป็นบิ๊กเป็นอะไรเออ
บิ๊กเออมึงเป็นบิ๊ก
ขอบคุณครับ
อะไรอะพี่
อันนี้ทางร้านเขาแถมมา
แถม
ตัวนี้จะเป็นโกจิเบอร์รี่เป็นตัวเอ่อ
อืม
original ของร้าน ส่วนตัวนี้จะเป็นพุดดิ้งไข่มุกนะคะ
ครับ พี่ไม่บอกผมไม่ได้เอากลับบ้านด้วยพี่ อะไรนะครับพุดดิ้งชานมไข่มุกอ่ะ
พุดดิ้งชานมไข่มุก เนยถั่วโกจิเบอรี่
ทำไมเป็นโกจิเบอร์รี่วะกูเห็นเป็นเก๋ากี้เนี่ย
มันเหมือนกันพี่เกากี้เป็นภาษาจีนโกจิเบอรี่เป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อเหรออ๋อเหรอฮะ อ๋อพอดีที่บ้านมันไม่ได้ใช่ครับ
พุดดิ้งชานม
อืม
ชาดุนพุดดิ้งชานมไข่มุกแหมไอ้ควายมึงนั่งกินในร้านที่เขาก็ยืนมองอยู่มึงเลยพูด
ไม่อร่อย อ่ะลอง
มึงเอาดีๆ
อร่อยอันนี้อร่อย
มึงเอาดีๆ
จริงๆ
เอาจากใจ
มันมีกลิ่นไหม้น้ำตาลนะ
เอ้ามันต้อง burn มันต้อง
กลิ่นน้ำตาลไหม้
burn
เปิดยังไงนะเปิดยังไง
เบิร์นไงเบิร์นไง
อ่ะเนี่ยของแท้ไข่มุกของแท้มึงต้องอย่างนี้
อันนี้อันนี้ไข่มุกแดงเขาบอกมาเมื่อกี้มีสามเม็ดพอดี
ใช่ เหมือนหอยนี่เลยอ่ะ
หอยอะไร
หอยอะไรวะ
แมงผู้
ใช่
เขาพูดไปเลย
เฮ้ยอันนี้อร่อย
ตอนนี้กูงงหมดแล้ว
เฮ้ยผมชอบอันนี้
เฮ้ยนี่พูดจริงนะไม่ได้เฟกนะอันนี้มาละอันนี้คืออะไรนี่อะไร
อันนี้อันนี้อะไรฮะ
เงยดูอ่ะ
อ่ะป้าฮะ ชิม
อือหือเนี่ยป้า
อือหือ
อันนี้เหรอ
อันนี้เลยแหละมึงเอาเอาเนื้อไปด้วยเอาคาราเมลด้วย
ปึ๊บกล้องซูม
มึงเลิกซูมทั้งแป๊บได้ไหม รำคาญ
อ่ะเดี๋ยวเราไปร้านอื่นต่อเลยนะฮะ
ไม่มึงขอบคุณพี่เขายังเขาแถมมาให้อ่ะ
เอานี่นี่มึงเคยเรียนหนังสืออ่ะแล้วแบบมีคนหัวหน้าห้องอ่ะ
อ่ะอ่ะ
แล้วแบบนักเรียนทำความเคารพอ่ะ
ครับผม
แล้วแบบว่ามึงก็ขอบคุณครับอย่างงี้โอเคปะ
อ่าเอาคู่เด็กหลังห้องกูไม่ทำกูไม่
มันต้องพูดว่าอะไรพี่พี่ผมเป็นหัวหน้าห้องเก่า
ฮะ Good morning teacher I'm fine thank you and you
เก่ง
ภาษาอังกฤษกูนี่อันดับต้นๆเลย
อย่างภาษาอังกฤษได้ใช่ไหม
Yellow
ดัง เหลือตังค์อยู่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
โอ้เหลือเฟือเลย
ใช่ซื้อน้ำพริกไปกินบ้านยังได้
เอาเอาเอา
เขาเรียกว่าเป็นค่าตัวของแขกรับเชิญของของเราน้ำพริกสองถุงมาให้พี่สองถุงเลย
ไม่เอาเอาชอบถุงเดียว
ก็ได้ผมเอาอันนี้ครับ ลำไย
กะทิใส่รวมไปหรือแยก
ราดเลยครับเดี๋ยวผมถือถุงกินเลยครับ
น้ำพริกเท่าไหร่ครับน้ำพริกกับผักต้มเท่าไหร่นะฮะ
อ่ายี่สิบนะครับมับเขาให้
ยี่สิบ
ข้าวเหนียวถั่วดำก็มีนะ
เอาข้าวไหนเอาข้าวเหนียวถั่วดำครับ
อ่าได้ใส่รวมเลยไหม
รวมเลยจ้ะ
เท่าไหร่ครับ โอเค
เรียบร้อย
มับ
อ่ารู้เรื่อง
ตอนนี้เราก็มานั่งกินบัวลอยแล้วก็ของพี่ปาเป็นอะไรนะ
ข้าวเหนียวเปียกลำไย
อ่าของพี่แอนเป็นอะไรนะ
สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ
ไม่ให้ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวถั่วดำ
อ่า
อร่อย
ภารกิจเราก็เสร็จสิ้นนะฮะห้าร้อยบาท
เดินตั้งแต่ต้นซอย
ครับผม
และที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือท้ายซอยทองหล่อ
อือฮึ
นะครับ
สนุกดีนะ
นะใช่ไหม
เออ
ห้าร้อยบาท
สามคน
เออเราได้ไปหลายที่เลยเนาะ
เหลือไหมเหลือไหม
รู้สึกเหลือร้อยหนึ่งป่ะ
เหลือเงินหนึ่งร้อยแล้ว
เออ
อ่า
ก็มีมีเหรียญด้วยมีเด้อ
หนึ่งร้อยบาทนะฮะเดี๋ยวเราจะไปซื้อหวยแต่ว่าถ้าแฟนๆอยากรู้ว่าเราซื้อเลขอะไรคอมเมนต์ใน
เออ ได้ภาพมาหน่อย
ในใต้ภาพมา
ใครทายเลขถูก
เดี๋ยวจะมีของรางวัลจากพี่แอนดู
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่แอนดูนะครับขอบคุณครับมาทำภารกิจร่วมกันนะฮะ
ยินดีมากๆสุดยอด
เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเราจะไปทำอะไรอีกฝากติดตามช่องทำไม๊ธันด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่แอน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเอ้ยเมื่อกี้เหมือนกูเห็นเขาจ่าเขาเรียกว่ะ
เอางั้นกูออกไปทางนู้นไอ้เหี้ย